จื้อทรงศักดิ์เทพเสนาครับชื่อเล่นชื่อป้อมครับ ดำเนินกิจการมาได้10 ปีแล้วครับแต่ผมมารับช่วงต่อจากคุณพ่อประมาณ4 ปีครับ อ๋อเริ่มแรกจะเป็นกิจการเกี่ยวกับการขนส่งสินค้านะครับพอผมรับกิจการมอบจากป่อต่อตอนช่วง4 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมก็เริ่มด้วยโตโยต้ารีโวคันแรกนะครับ แล้วก็จากนั้นมาตั้งแต่ได้รถโตโยต้าเข้ามาเนี่ยเหมือนเป็นตัวนำโชคเลยครับกิจการของเราภายใน4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเจริญก้าวหน้าลุดไปอย่าง ยอดเยี่ยมเลยนะครับเหมือนว่าโตโยต้าเนี่ยเป็นตัวนำโชคของเขาจากนี้ไปในอนาคตเลยครับ เป้าหมายในอนาคตของเขาก็คือจะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับโลจิสติกส์บริการขนส่งสินค้าที่ดีที่สุดในจังหวัดเชียงรายครับโดยมี partner เป็นโตโยต้าเชียงรายและรถโตโยต้ารีโวครับ โตโยต้านี่ดีครับรูปลักษณ์ทันสมัยแรงประหยัดคุ้มค่าและบรรทุกสินค้าได้เยอะครับ ดีมากครับโปรโมชั่นกับบริการหลังการขายถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับโตโยต้าเชียงรายครับ ชอบเรื่องการบริการการ service ครับทั้งศูนย์บริการที่ดีครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดเชียงรายเลยครับของโตโยต้าเชียงรายนะครับ แล้วก็เรื่องของหลายๆอย่างของพนักงานตัวเรื่องของ สมรรถภาพรถตัวครับเรื่องความปลอดภัยตัวครับ ที่ผมดูแลเป็น distributor หรือศูนย์กระจายสินค้าในจังหวัดเชียงรายนะครับเรื่องการขึ้นดอยเนี่ยต้องยกให้โตโยต้าเป็นอันดับหนึ่งเลยครับโดยเฉพาะโตโยต้ารีโวนะครับขึ้นได้ทุกดอยในจังหวัดเชียงรายรับประกันได้เลยสินค้าทุกตัวที่ผมบรรทุกไป 2-3 ตันเนี่ยผ่านทุกดอยเลยครับรับประกันคุณภาพครับในเรื่องของการเกาะถนนช่วงล่างแน่นนึบทุกคันเลยครับผม
ครับสวัสดีครับผมเอาตอนผมจิตฮิวครับผม โตโยต้ารีโวนะครับตอนมันตอบโจทย์เนาะ ตอบโจทย์เรื่องการใช้งานทั้ง เดินทางไกลขึ้นดอยเข้าโค้งดีแรงม้าดีประหยัดน้ำมันนะครับช่วงฮัดใจรีโวตัวนี้ผมมีปัญหาครับเรื่องเข้าโค้งเนาะตอนถ้าขึ้นดอยแล้วเวลามีโค้งตัวเกาะดีครับรีโวนี่ตัวนี้ดีครับผม
ชื่ออาร์มครับผมประมาณปีหนึ่งแล้วครับการขับขี่ก็คล่องแคล่วดีนะครับเวลาบรรทุกของได้ดีด้วยขึ้นดอยได้สบายครับใช่ครับเวลาเข้าโค้งก็หนึบครับผมดีครับไปขับไกลๆก็ประหยัดได้ดีครับสวยสวยเลยครับแล้วก็รูปร่างหน้าตาดีเลยครับ
แนะนำเลยครับถ้า พ่อแม่พี่น้องคนไหนอยากจะซื้อรถนะครับขอแนะนำโตโยต้าเชียงรายซึ่งบริการดีเป็นกันเองครับ เซลล์ก็ดีครับโปรโมชั่นแรงโดนใจทุกๆโปรโมชั่นเลยนะครับอีกอย่างหนึ่ง ทั้งรถ ทั้งช่วงล่าง ทั้งการประหยัดน้ำมัน และการบรรจุสินค้า รับประกันได้เลยครับว่าโตโยต้าอันดับหนึ่งแน่นอนครับ
ก็อยากแนะนำนะครับอยากแนะนำประชาชนทั่วไปหรือว่าชาวบ้านเกษตรกรเนาะรีโวนี่ประหยัดน้ำมันครับโตโยต้านี่ประหยัดน้ำมันเลยหนึ่งเลยประหยัดน้ำมันเนาะแล้วอัตราเร่งดีนะครับนึบติดถนนก็ถนนดีครับแนะนำครับแนะนำ
อยากให้ใช้นะครับด้วยรูปร่างลักษณะแล้วก็คุณภาพที่ดีครับในการอยากให้มาใช้ดูครับผม